ไม่เคยขอเพลงอะไรนะครับยกเว้นสารพักใจกับหมาอีกตัวไม่ใช่นะครับไม่ใช่สารพักใจนะครับย้ำ ประกาศ จากทีมงาน นักดนตรีที่กำลังเล่นและเสียงดังอยู่ขณะนี้ เล่นต่อไป อย่าได้แคร์
เที่ยวทั่วเมืองไทย คุณชอบไปไหนวานบอกผมที ส่วนผมชอบไปสระบุรี เพราะมีสระอีคล้องจอง พวกคุณบ้านอยู่ที่ไหน พี่ตี้นั้นอยู่ที่พระรามสอง ส่วนแสนนั้นเป็นน้อง แสนนั้นเป็นน้องใน เพราะเที่ยวทั่วไทยไม่ใช่เที่ยวแบบนั้น แสนต้องเข้าใจเป็นอื่นเข้าใจไหม พักหลังนั้นหายตัวไปหนักเกินไป
ไม่ได้ไปใช่ไหม มือกลองหล่อมากนะครับปรบมือให้มือกลองหน่อยครับ ตอนนี้โสดไหมตอนนี้โสดป่ะตอนนี้โสดป่ะ อะไรนะ เฮ้ยแล้วคนนั้นน่ะแล้วคนนั้นน่ะ ไม่มาก็เลยโสดโอเค ประกาศแล้ว
ประกาศ คุณวราพร
วราพร
หรือน้องแอน ให้ไปพบคุณวาสนาได้ที่บูธบ้านสุขใจครับ ประกาศ คุณวราพร
คุณวราพร
หรือน้องแอน ให้ไปพบคุณวาสนาได้ที่บูธบ้านสุขใจครับ
ท้องแนนเลย ได้ยินแล้วนะครับทุกคน ทุกอย่างมันแย่งความสนใจไปจากเราหมด อีน้องนี่ก็แบบ โค้งบอร์ดจังเลย
ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกลขอบคุณครับ ฉันหวังละมุนอบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงจูบผ่านสายลมให้พัดพาไป เพราะฝันและจริง ยังไม่เคยพบกัน เพราะหวานเกินไป ไม่ว่าใครก็ต้องใจสั่นเพร อายเหลือเกินว่าที่เธอพูดคำนั้นเพราะจูบของเธอมันไม่ใช่จูบของฉัน ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า
ภาคตะวันออก
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมในดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอนั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ ให้สายลมพัดลอยผ่านไป
แซน
ถึงเธอ
ประกาศ ผู้ที่คิดว่าจังหวะมันสนุกเหลือเกินกรุณาปรบมือตามจังหวะครับ ประกาศ นี่ไม่ใช่การซ้อม นี่คือการเล่นจริง เยี่ยมมาก
มีความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมาย
ประกาศทัดที่พูดเอาลงได้
และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย
ไม่มีใครเมื่อยเลยเยี่ยมมาก
แต่ไม่นาน ก็เพิ่งรู้ ว่าทุกครั้งที่มีเธอใกล้ เธอพาชีวิตทำนองเธอก็เป็นอย่างคำร้องที่เพราะลึกซึ้งจำ
ประกาศร้องตามด้วย
นี่คือบทเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนาน แต่ในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรสุขสมในดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอนั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ ให้สายลมพัดลอยผ่านไป มีทางเดินให้เราเดินเคียงเธอมีเสียงของเธอกับฉัน มีทาง เดิมให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน คือคำถามที่ฉันฝากไว้ฉันมองให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ ขอบคุณครับ ดีครับ